สุดยอด
ชนะเฉย
<laughs> ของจริง
เอาโอ้ยทำ quest กันเร็วรีบ
เดี๋ยว
เก็บต่อไป ตายเฉยต่อหน้าเลย
จะตายตรงไหนอะพี่
ดีกว่าตอนเนี้ยพี่ใหม่พูดอะไรไม่หมด
เออ เออ
พี่เมย์
นี่ไงไปไหนพี่กลับมานี่
เฮ้ย
ถ้าพอใจกันสองคนนี้
ลากกลับมา เนอะ
ให้เกียรติ
อุ้ย
กลับไปเล่นสีดำเหมือนเดิมไม่ไหวละ
เห็นตัวลางๆน่ากดหมดเลย
<laughs> แล้วน่ากดเลย เออ
<laughs>
กดมาเลย อุ้ยนี่ไงโดนกดละ
ใช่เขาเมื่อกี้เขานึกว่าเสียงเข้าด้วยซ้
เอาละ
เดี๋ยวแทนนี่เดี๋ยว
คือแทนซ่อมสายไฟเสร็จแทนเลี้ยวซ้ายออกมาแทนเจอศพเลย
เมื่อกี้เขาว่าเห็นสีชมพูยืน AFK อยู่ห้องค่ะหมายถึงว่าสีชมพูก็คือชมพูแก้มนะไม่ใช่ชมพูออมอยู่
แก้ม อ่า
อ่ะ
cafeteria แล้วก็มีอีกสองคนอยู่มุมล่างแล้วเขาก็เห็นแทนอยู่กับเขาแล้วแทนก็เพิ่งออกไป
ใช่คือแทนอะตอนแรกอยู่ในห้องนั้นอะดูแอดมินใช่ปะแล้วก็ไปซ่อมสายไฟแล้วก็ออกซ้ายไปปุ๊บพี่ไหมนอนกองอยู่เลย
ค่ะ
เขาไม่รู้
แปลว่าห้อง storage เหรอ
ใช่แต่ว่าเขาเมื่อกี้เขาเดินตามไทำลายฆาตกรเลยมั้ง
เออ
ไม่รู้อ่ะคือเขาไปรูดบัตรที่แอดมินเสร็จใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วอ่ะเขาก็เดินผ่าน
เออ
storage มาทางซ้ายแล้วเขาก็ลงมาหน้าห้องไฟตอนนี้เขาทำ quest ในห้องไฟอยู่แต่
มีเขากับแทนนี่ล่าสุด
เออคือ
ศพอยู่ตรงไหนนะ
พัด พัดไม่น่าฆ่าป่ะเพราะว่าพัดอยู่ข้างในตลอด
ใช่เขาอยู่ข้างในเพียงแวบเดียวที่เขาตัดสินใจที่จะทำ quest ก็คือคนตาย To my
เอ้ยอาจจะยิงหรือเปล่า
ศพอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ปากทางเข้าแอดมินเลยครับ
เมื่อกี้ใครสองคนอยู่ห้องไฟนะคะ
ฮะเขาคนเดียวเขาเห็นเขาคนเดียวเขาไม่เห็นใคร
เหมือน แก้ม AFK อยู่ข้างบนไหม
เรา แก้สายไฟกับไหมตรงนั้นแหละแล้วก็เราก็ลงข้างล่างไว้ห้องไฟ
พอแก้สาย
ไม่
ข้อมูลเจอ
ไฟเสร็จก็เอาสายไฟจิ้มใหม่ซะเลยป่ะเนี่ย
เจอไหม จิ้ม จิ้มไหมตาย
ช็อตเลย
<laughs> ยากจังนี่แน่
ใช้เท้าใช้เท้า
เยี่ยม ใช้เท้าชื่อ10
พี่
วิอ่ะเอา
อะไร
ทำไมชอบเรียกกันตอนท้ายอ่ะ
ใช้เท้าไม่ระบุไม่ระบุตำแหน่งที่อยู่ก็คือโดนโหวตทันที
มีคนเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวตน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
สุดยอด
ชนะเฉย
<laughs> ของจริง
ทำ quest กันเร็วรี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ sheriff เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
เต็มหัว
อาจจะ stick อ่ะ
ไม่ stick
ใครยิงใคร
ยิงเลย แทนยิง
โอ้ย
แทนยิงแก้มเหรอ
ใช่ใช่
ออมดูออมดูนี่คือความเท่
แทนเพราะว่าแบบ
ตาที่แล้วเขาเป็นคนโหวตแก้ม เพราะว่าแก้มหายตัวเหรอแก้มหายตัวมาฆ่า
ออมหลุด
เขาไป
เราโดนตาช
ใช่
อ้าว
ตลอดเวลา
ScreenShot ไปแล้ว อ้าว screenshot ไปอีกแล้ว
มี
ออมหลุดอ่ะ
ซีมดิซีมดิ
ดีไหม อ่ะ
เล่นกันต่อไปเล่นกันต่อไป
เดี๋ยว
เล่นกันต่อไป ตายเฉยต่อหน้าเลย
ไม่
โยกด้วย
คือใหม่อ่ะคือเขาพูบใหม่ด้วยหัวใจของเขาว่าใหม่เป็นสีเขียว
ใหม่ด้วยหัวใจของเขาว่าใหม่เป็นสีเขียว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
เขาไม่เด้ง แล้วเมื่อกี้มีใครสักคนเด้ง วิ่งลงไปข้างล่าง
เขาไม่ได้เด้ง เขาไม่ได้เด้ง
ไม่เด้งลงล่าง
ที่วิ่ง เออ แก้มคือคนที่วิ่ง
ฮะ
เขาเห็น
พี่เป็นคนที่วิ่งลงข้างล่าง แต่พี่ไม่รู้ตรงนั้นมีใครอยู่กันบ้าง
โอ้ my
พี่ผ่ากลางทางเลย แล้วก็แบบ
เมื่อกี้ที่เดินผ่าไป
เฮ้ย เดี๋ยวพี่พัดหาย
พี่พัด
พัด
ทำไมต้องเรียกพี่ด้วย เรียกตามแก้มแบบทันทีทันใด
พี่พัดบุกบ้านแล้ว
พาร์ท
อันนี้น่าจะเป็น
พาร์ทไหมล่ะ
อ่ะ ไปเลย
ไปละ
เฮ้ย ไปจริง
แก้มแก้มแก้มทำอะไรอ่ะแก้มทำอะไรอะเราเห็นนะ
อันนี้รอบสองแล้วเนี่ย
จะบอกว่า เขาไม่ได้ฆ่าศพพี่ใหม่นะ ไม่เดี๋ยวก็จบแล้ว นี่ไง เขาเรียกพี่พัดมา ไป
ไปยืนยันแก้มชัวร์
ฮะ มาแล้วเหรอ
ใช่นี่เล่นรอบสองแล้วเนี่ย
ว้าวเขาเพิ่งเห็นเรียกพัดรอบเดียวเองนะไปอาบน้ำมา
โอ้
โอ้โห
อาบน้
สอบผมด้วย
อ้าว
มากมายไม่ไปอาบน้ำซะเลย
ำก็เลยวิ่งไปอาบน้ำคนจริง
ยังไงสิ สวัสดี เรามาเริ่มโหวตกันเลยไหมพี่
เออ
อุ๊ย
พี่พึ่งบอกว่า
ไม่น่าทันนะทำ quest เนี่ย
ฆาตกรปิดประตูช่วยดิไม่ได้ตายไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย
โอ้วิ่งติด
ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาตาม
วิ่งติดเกิน
ไปไหนแล้วว่าอยากดูด้วยถึงไหนแล้วเนี่ย
ตามมาตามมา
อยากตายตรงไหนอะพี่
ยื้อ
เออ
ใช่ใช่
ชิบ
เชื่อเสร็จแล้วพี่ยังเห็นแก้มอยู่ตรงไวท์อยู่
เฮ้ย
เราขอสติ๊กหน่อย
อะไรเนี่ย
นี่แน่ นี่แน่ไปด้วยไปด้วย
เอางี้ดีกว่าตอนเนี้ย พี่ใหม่พูดอะไรเขาเชื่อหมด
เออ
ว้าว
เออ
ออกมา
ละ เลี้ยงก็ได้
อย่างที่อะครับน้อง
เออ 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 เออเออคือ แก้ม แก้มทำอะไร
สงสารพี่ผึ้ง
ทำอะไรกับนี่
แก้มยืนเหยียบศพทำไม
ว่าแก้มเขาแก้มยืนบังศพ อยู่สักพักแล้ว
เอ อยืนบังแบบบังจริงจัง เออเจสเตอร์
มากเลย
แบบนี้
เจสเตอร์แน่นอน
ว้าว
เอ้ขอบคุณ
ชนะได้ไงเนี่ย
บอกเลยนะว่า
เป็นสิ่งที่ทำไมแทนใส่เสื้อกับด้านวะ
นั่นน่ะสิสงสัยอยู่เหมือนกัน
มุมเดิม
แทน
อ๋อ
เราต้องเห็นความรักสำคัญกว่า ความถูกต้องแทนนี่
เอาอะแต่แทนรักคนผิด
ใช่แต่ละคนผิด
แทนทำทุกอย่างเพื่อคนรักอย่างนี้ไม่ได้นะ
เอ้า แก้มม่อง
ไม่เขาดูวิเกะอยู่
แก้มม่องไปแล้ว แก้ม ตายอยู่ไหนเชี่ยแก้มตายอยู่ดอกชิป
นะ
ชัวร์
ไม่สนใจ
แน่ๆไม่มีที่อื่นแล้วแก้ม แทนกำลังไปหา ตายอยู่นี่แน่ๆ เอ้า โหแล้วตายสองหาศพไม่เจอ โอ้โห
ดูไว้ทอดแล้วแบบตายอะไรกันขนาดนั้นวะน่ะ
คือแทนอะตอนแรกแทนเห็นแก้มตายคนเดียว
แก้มตาย
ไหน แก้ม
แก้มยังอยู่
เฮ้ย Screenshot ขอโทษมันชุดแก้มโทษ ก็คือเห็นออมมาตาย แล้วทีเนี้ยแทนก็เดินหาหาไม่เจอ แล้วก็จนกว่าพี่กลางจะ report
เนี่ยดาบ
โอ้โหแฟชั่นออมจัดเต็มขนาดนี้ได้อย่างว่าแก้ม ขอร้องว่า
ไม่รู้
จัดเต็มเกินไม่ชิน
มีข้อมูลเขาวิ่งทำ quest
เร็วขนาดนี้มีทั้งเด็กกิน
เฮ้ยก็คือเมื่อกี้ใหม่ AFK แล้วใหม่ก็ตายเลยเหรอ
ใช่ เขาเปิดประตูห้องน้ำมาเห็นกำลังแดง
น่าสงสารจัดๆเลยอ่ะอุ้ยขอโทษนะใหม่
ขอโทษไปทำไมอ่ะ
ที่ไม่ยืนเป็นเพื่อน
ไอ้ที่ขอโทษกันตาย
อ๋อ
ๆ คนที่ขอโทษก็ตาย
ใช่ไหม
อ๋อแปลว่าพี่ใหม่
ขอโทษนะยืนตายด้วยกัน
อยู่ข้างบนเหรอแปลว่าพี่ใหม่ AFK อยู่ข้างบนนี่ยังไม่ได้เดิน ถูกปะใครลงมาคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่ใช่เราอะเราเดินดูใบท่อเราวิ่งหาศพไม่เจอ
เห็นออมตรงสายไฟซ้ายอะแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เห็นแล้ว
แต่บอกเลยซ้ายบนไม่มีเพราะว่าเขาอยู่ซ้ายบน
ใครดีล่ะทีนี้ นี่ซ้ายบนไม่มี
ใช่ซ้ายบนไม่มี
ซ้ายบนนะไม่มีศพ
อืมซ้ายบนไม่มีศพ
ด่า
อ้าว
อ่ะยังไง
รู้สึกว่ามันเยอะมาก รู้อะมั่วๆไปแล้วกัน
สาสคริปต์เลยนะเนี่ยไม่รู้จะบทใครเนี่ย
พี่กลางเป็น B1 มากเลยอะ
คิดเหมือนกันไหม
เดี๋ยวคิดเหรอ
น่าจะใช่แล้วแหละแก
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงเนี้ยตรงห้องแลบ
อ๋อลูกเขาเองอ่ะ
ลูกพัด ก็จะมีน้องหมาเขานอนเศร้าๆอยู่ตรง
นี่แน่
ข้างบน
เขาเองอ่ะ
เสร็จแล้วนะ